ตามตำนานผืนเมืองในหลายพื้นที่ของเอเชีย มีเรื่องเล่าว่า เมื่อคนตายไม่ได้ถูกฝังลงดิน แต่ถูกยกขึ้นสูง แขวนไว้กับหน้าผา วิญญาณของพวกเขาจะไม่ยอมไปไหนง่ายๆ ราวกับติดค้างอยู่ระหว่างโลกคนเป็นกับโลกวิญญาณ ในจีนแผ่นดินใหญ่ เรื่องของชนเผ่าโบราณที่แขวนโลงไว้บนหน้าผาสูงชัน กลายเป็นภาพฝังใจของคนท้องถิ่น มักมีคนเล่าว่า ในคืนที่ลมพัดแรง จะได้ยินเสียงโลงร้ายเสียดสีกับหิน ดังเอียดอาด เหมือนเสียงคร่ำครวญของผู้ตาย ที่ยังห่วงหาโลกมนุษย์ บางคนถึงกับเชื่อว่า หากเดินผ่านหน้าผายามค่ำคืน เงามืดมืดจะโผล่ออกมาเรียกชื่อคน ที่ฟิลิปปินส์ เมืองซากาดา โลงศพที่แขวนไว้บนหน้าผาหินปูน ยังคงเห็นได้จริงจนทุกวันนี้ คนท้องถิ่นเล่าว่า หากใครใจบาป เผลอชี้มือไปที่โลงศพ วิญญาณจะติดตามกลับบ้าน เสียงกระซิบเบาๆ คล้ายสายลม อาจดังขึ้นข้างหู เป็นเสียงบรรพชนที่ไม่ยอมให้คนรุ่นหลังลบหลู่ ส่วนที่อินโดนีเซีย ดินแดนตอราจาเลื่องลือเรื่องพิธีกรรมกับความตาย โลงไม้ที่แกะสลักแขวนไว้บนแหล่ผาสูงนั้น บางคืน ชาวบ้านอ้างว่าแสงไฟลึกลับจะลอยออกมา เหมือนดวงตาวิญญาณจ้องมองผู้คนที่ผ่านทาง และบางครั้งเสียงหัวเราะหรือเสียงสะอื้นก้องสะท้อนออกมาจากผาหิน แม้การแขวนศพจะมีรากฐานจากความเชื่อเรื่องการยกวิญญาณขึ้นสูง เพื่อให้ดวงวิญญาณเดินทางสู่สวรรค์ แต่เรื่องเล่าจากชาวบ้านหลายแห่ง กลับทำให้ภาพนี้เต็มไปด้วยความหลอน น่าขนลุก กลายเป็นตำนานผีที่ยืนยันว่า แม้ร่างจะถูกยกขึ้นไปบนฟ้า แต่หัวใจและวิญญาณของผู้ตาย อาจยังไม่เคยจากโลกนี้ไปจริงๆ